อ่ะคุณผู้ชมครับเลขที่ออกวันนี้รางวัลที่ 1 713517 ครับคุณผู้ชมนี่ฮะ เอาเรื่องนี้มาก่อนเรื่องของยี่ปัวของคุณสมรักเพราะอะไรตอนนี้กลายเป็น Talk of the Town แล้วพูดถึงกันเยอะที่สุดไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับแม่น้ำหนึ่ง คือก่อนหน้านี้แม่น้ำหนึ่งจุดธูป
ค่ะ
175รางวัลที่ 1 ออกมา 713517
คือเลขของแม่น้ำหนึ่ง175เนี่ยนะคะมันกลายเป็นเลขอั้น บรรดาเจ้ามือเขาบอกเลยว่าอั้นแล้วอั้นในที่นี้คืออั้นแบบห้ามกลับด้วยนะมันกลับได้6แบบ
โอ้โหรู้หมดเลยนะเนี่ยนี่
อั้นทุกแบบ ทำการบ้านเฉยๆค่ะ
รู้หมดเลย คือเมื่อสักครู่ไปแต่งหน้าเนี่ยแม่บ้านคุณลั่นทมบอกโอ้ยไม่ต้องตื่นเต้นอั้นหมดทุกเจ้าก็ไม่แน่ใจอั้นเอิ้นอะไรนี่แปลว่าอะไรนะฮะคุณผู้ชมฮะแต่ที่สุดออกมาเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมยังไงขนาดเลขของท่านนายกนี่หลบไปหมดเลยนะฮะทะเบียนรถท่านนายก199ใช่ไหมฮะที่ไปภูเก็ตทะเบียนเครื่องบิน60205ก็ไม่ออก
ค่ะ
แม่น้ำหนึ่งชนะทุกทาง
โอ้
มันก็เป็นเรื่องความเชื่อไม่เป็นไรนะฮะถ้ารู้สึกจะเป็นลมหยิบยาดมโป๊ยเซียนขึ้นมา